สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมเล็กมือระเบิดกับเกม BAD ICE CREAM 2 ครับเรามาลองเล่นกันดูครับ มันเป็นยังไงนะ ภาคแรกยังไม่เคยเห็นเลย โอเคโอเคโอเคตึ๊ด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  go
Vanilla.
แบบแรก ไปกันเบ้ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเราต้องเก็บมะพร้าว สินะ โอ้แหลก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 ตึ๊ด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 โอ้แหลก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  จึ๊บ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 ได้มะพร้าวหนึ่งลูก นี่เขาทำไงอ๋อสร้างก้อนน้ำแข็งมากั้นทางไม่ให้ไอตัววัว โอ้นอกจากสร้างก้อนน้ำแข็งแล้วยังทำลายน้ำแข็งได้อีกครับ นี่ ไปซะ งงไปซะ เก็บกล้วยอ่ะ เดิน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  โอ้โห กล้วยมันปลอกง่ายอ่ะ เลยชอบกินกล้วยอ่ะ ได้กล้วยครบแล้วอ่ะ ด่านแรกครับง่ายๆ ด่านต่อไปให้เราเก็บโอ้ยมีตัวอะไรวิ่งเร็วปิ๊ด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 เลย อ้าว มัวจะดู ไม่ กันก่อนขังมันก่อน เฮ้ย มันทำอะไรนะเมื่อกี้ เตะก้อนน้ำแข็งแตกไกชรอย ไปสมครบแล้ว โอ้โห มันตามมาแล้ว ช่างมันก่อนครับ ตอนนี้ ตัดหน้ามัน ฉิวเฉียดครับฉิวเฉียด โอ้มีบอสด้วย ตัวอะไรวะน่ะ เจาะน้ำแข็ง ได้ด้วยเจตจำนงของตัวเอง โอ้โห สงสัยผมจะงานเข้า มันเริ่มเจาะออกมาได้แล้ว กั้นไว้ก่อน โอ้ยอย่าเพิ่งเจาะเรามาเลยพ่อเอ้ย ไป เอ้าโอ้ ทำยังไงถึงเราจะไปเก็บมันได้นะ โอ้ผมเล่นอะไรของผมเนี่ยโอ้ย ตาย มาครับมา ผมเชื่อว่าถ้า มา โอ้โหมันจะมาตายตรงองุ่นเนี่ย มันจะมาวิ่งวนอะไรเนี่ย รีบเก็บเลย มันจะหลุดออกมาได้แล้ว ปัญหาคือแตงโม โอ้ย แหม ผมต้องไปเช็ค จบเกมนี้ผมคงต้องไปเช็คเน็ตผมแล้วครับมันเกิดอะไรขึ้นกัน กระตุกได้อีก ไอตัวนี้ก็จะตามเราจริงๆนะ งั้นเราห้ามโอ้เราระเหยเป็นขาด แตงโมโอ้โห งามไหมล่ะ วืดวืดวืดอย่ากระตุกอย่ากระตุก อยู่ไหนกัน โอ้ผ่านแล้วเอาละครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการแคสเกม BAD ICE CREAM แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับเนื่องจาก เครื่องเน็ตผมมีปัญหา ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปครับส่วนใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ